มาจะหนู ถึงเวลาป้าคาเมล่าสะบัดสบงใส่ส้นสูงมาเดินฝ่าฝูงศัตรูกลางสนามรบแล้วจ้า
เพื่อ
โดยแมตช์นี้เริ่มเกมมาเจ๊ก็ช่วยป่าตี buff แป๊บนึงก่อนจะรีบบึ่งไปดูว่าทีมฝั่งตรงข้ามตี buff อะไรอยู่ โอ้โหป่าก็ขอบคุณเจ๊มาด้วยน่ารักอะไรแบบนี้อะเธอ โอเคก็กลับมาที่เกมต่อนะ ตอนนี้อัลฟาก็เอา buff ฟ้าแล้วเรียบร้อยพอเห็นแบบนั้นเจ๊เองก็เลยจะกลับลงมาที่เลนกลาง ดูเหมือนบารัตจะยังไม่แน่ใจก็เลยเดินไปดูให้เห็นกับตาพอเห็นว่า buff ฟ้าไม่อยู่แล้วจริงๆนางจึงค่อยกลับมาตีเต่าต่อแปลกลายเป็นว่าเจ๊ไปลาดมาซะอย่างนั้นเจ๊ก็ต้องขอโทษพ่อหนุ่มไดโนเสาร์มาไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะจะดูหลังจากนั้นบารัตทีมเจ๊ก็ชวนกันไปเวทป่าที่ฝั่งตรงข้ามแบบต่อหน้าต่อตา ซึ่งจุดนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสงสารอัลฟาเหมือนกันนะจ๊ะก็แบบนางโดนรุมยำตีนขนาดนี้แต่ไม่มีใครมาสนใจนางเลยสักคนจนสุดท้ายนางก็เลยถูกบารัตปิด kill กลายเป็น first blood ของป่าทีมเจ๊ไปถ้าถามว่าตอนนี้ roam ของทีมฝั่งตรงข้ามอยู่ที่ไหนแล้วจ้านางกำลังช่วยกันกับมิย่าเพื่อส่งฮานาบิทีมเจ๊กลับบ่อแน่นอนว่าฮานาบิย่อมตัวเย่แต่ไม่เป็นไรนะเพ่เพราะพ่อหนุ่มไดโนเสาร์กับคนสวยอย่างเจ๊ได้ร่วมกันล้างแค้นให้ด้วยการช่วยกันเตะตูดโพวิอุสกลับบ่อไปเป็นที่เรียบร้อยแม่หนูดูเหมือนว่าการกดโซโล่ในครั้งนี้ของเจ๊จะโชคดีเป็นอย่างยิ่งเพราะได้ทีมที่เป็นงานโดยเฉพาะป่าแต่เอ๊ะเดี๋ยวนะเจ๊ขณะที่กำลังชื่นชมบารัตอยู่นั้นในนั้นเองเจ๊ก็ไม่เข้าใจว่าพ่อหนุ่มบารัตไปโดนตัวไหนเข้าถึงได้วิ่งเอาชีวิตไปทิ้งเอาไว้กลางป้อมยังก่อนหนูคิดว่านั่นสวยแล้วยังไม่ใช่จ้าเพราะหลังจากนั้นเมื่อทีมฝั่งตรงข้ามเห็นว่าตรงกลางมีแค่เจ๊กับออโรราช่วยกันกันนางก็รุมโถมกันเข้ามากะจะดันป้อมกลางของพวกเจ๊แต่ขอโทษนะคะเพ่ ulti ของเจ๊มันมาพร้อมพอดีจ้าว่าแล้วเจ๊ก็วางวง ulti ปึ้งใส่ศัตรูที่ถาโถมกันเข้ามาจึงถูก stun และ link damage เข้าหากันอย่างว่องไวจนเป็นผลให้เจ๊สามารถปิด kill ฟาซ่าไปได้ในขณะที่ฮานาบิสามารถปิด kill ฉางเอ๋อกับอัลฟาไป double kill ของนางแล้ว fight นั้นก็จบลงโดยการเข้าซ้อนของจูเลียนสามารถปิด kill ภูอุดไปได้โดยสมบูรณ์และใช่แล้วจ้าหนูหลังจาก fight นั้นจบลงทีมของเจ๊ก็กลายเป็นฝ่ายนำอย่างก้าวกระโดดถามว่านำขนาดไหนก็ต้องคิดดูว่าเป็นเกมนำชนิดที่ว่าพวกเจ๊ทั้งสี่มั่นหน้าเดินเข้ามาในป่าของทีมฝั่งตรงข้ามแบบหน้าตาเฉยแต่เอาละเว้ยดูเหมือนโพวิอุดจะไม่ทนนานที่เข้ามาเปิด fight พร้อมกับที่ฉางเอ๋อจะสาดเอาตีใส่ไปไปมาไงดันกลายไปเจ๊สามารถไป kill ทั้งโพวิอุดกับอัลฟาไปได้เป็น double kill ของตัวเองซะงั้นละเธอก็นั่นแหละนะสุดท้าย fight นั้นก็จบลงโดยที่ฝั่งพวกเจ๊ก็สูญเสียบารัตไปเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ดีเกมบุกของพวกเจ๊ก็ไม่ได้แผ่วลงเลยแม้แต่น้อยว่าแล้วพวกเราก็ตะบี้ตะบันไถป้อมของทีมฝั่งตรงข้ามแบบตั้งหน้าตั้งตาแต่ถ้าว่าแม้ว่าจะสามารถปิด kill อัลฟากับมิยะไปได้พวกเราก็ยังคงไม่สามารถขึ้นมันใหญ่ของทีมฝั่งตรงข้ามได้อยู่ดีด้วยเหตุนี้มันเป็นจังหวะที่หลอดเกิดแล้วเจ๊ก็เลยส่งสัญญาณชวนทุกคนถอยไปตีหลอดดีกว่าซึ่งตอนนั้นทุกคนก็มุ่งหน้าไปที่หลอดแล้วนะแต่จังหวะที่ฮานาบิเขาไปเปิดหลอดน่ะนั่นกลายเป็นบารัตแยกวงออกไปเพื่อไปรับจูเลียนเอาแล้วเจ๊จะเอาไงดีล่ะทีนี้ก็ฮานาบิไม่ยอมถอยซะด้วยสิก็ยังนับว่าเคราะห์ดีเพราะบารัตสามารถปิด kill ทั้งฟาซ่าและฉางเอ๋อไปได้แถมทีมฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้มารบกวนการเอาหลอดอะไรสุดท้ายทีมของเจ๊จึงได้หลอดมาครอบครองจ้าหนูหลังจากนั้นหลอดก็เดินที่เลนล่างพวกเจ๊เองมาเห็นว่าหลอดเข้าปะทะป้อมแล้วก็เลยกะจะเข้าไปได้ป้อมล่างกันแบบเต็มอัตราแต่ก็นั่นแหละจ้ามันไม่ได้แดรกกันง่ายๆเนาะอย่างที่เห็นจังหวะนี้เองเจ๊ที่พยายามฝืนเข้าไปตีป้อม damage จากฉางเอ๋อก็ดอกของอัลฟาจนเกือบจะขีดกลางวงอะหนูเอ๋นี่ร้องอู้หูรีบถอยแทบไม่ทันเลยจ้าถามว่าเข็ดไหมก็ไม่จ้าเจ๊ก็โฉบเข้าไปกะจะไป stun มิยะแต่ดันส่ง skill ผิดจับไปโดนภูวิอุทแทนซะงั้นเจ๊นี่เกือบถูกมิยะดับมั่นเลยเธอยังดีนะฮานาบิมาช่วยรับเอาไว้ไว้ตายทำไม
อุ้ย
carry น่ารักอะไรแบบนี้อะเธอ โอเคกลับมาที่เกมต่ออย่างที่เห็นเนาะทีมฝั่งตรงข้ามเขาพยายามเต็มที่เลยที่จะปัดป้องบ้านใหญ่ของเขาเอาไว้ขณะที่ทีมพวกเจ๊พยายาม
ในขณะ
drive ป้องของทีมฝั่งตรงข้ามอย่างเต็มที่แต่เมื่อ drive ลงได้ก็ยังมีจังหวะให้เจ๊ได้วาง ulti อีกครั้งซึ่งนั่นก็คือการเปิด fight ใหญ่ครั้งสุดท้ายโดยเจ๊สามารถปิด kill ฟาซ่าและโพวิอุเป็น double kill ของตัวเองไปได้ตอนนี้ทีมเจ๊ซึ่งนำโดยคลิปจะเดินเข้าบ้านใหญ่ของทีมฝั่งตรงข้ามและผลสุดท้ายก็เป็นตามที่เห็นจ้าทีมของเจ๊ก็สามารถขึ้นใหญ่ของเขาได้แล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปในที่สุดโอ้โหณจุดนี้ก็ต้องบอกว่าไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะจ๊ะว่า patch นี้รู้สึกเหมือนคามิล่ามันแรงขึ้นยังไงก็ไม่รู้ว่าเธอจ้าหนูส่วนผลประกอบการของเมื่อวานด้วยความที่เหนื่อยอะเนาะเจ๊ก็เลยเล่นไปแค่2แมตช์นะทั้ง2เกมเลยจ้าแมตช์หน้าจะเป็นอย่างไรนั้นก็ติดตามเราชมกันนะจ๊ะถ้าอยากส่งกำลังใจให้เจ๊ก็เช่นเคยจ้าอย่าลืมไปกดไลค์เพจแอมแอร์แกลลี่ด้วยนะเธอ